ทำบุญร่วมกันครับ
ไม่เอาไอ้ชิบหายชาติหน้ากูไม่อยากเกิดมาเจอมึงอะ เฮ้ย กูลืมไป มึงทอนให้กูด้วย80 บาทกูใส่ไปแล้ว100
โอเคครับ ทำบุญร่วมกันครับ
เฮ้ยกูไม่อยากได้บุญนะกูอยากทำบาป
ทำบุญร่วมกันครับพี่
ไม่เอาไอ้ชิบหายชาติหน้ากูไม่อยากเกิดมาเจอมึงอะ ไอ้โหไอ้เฮียมึงเอาบุญจากไหนมา กูรู้สึกไม่ค่อยดี
รับไปสิ
ลูกค้ากูเข้าเต็มร้านแล้วเนี่ย
ทำบุญก่อนครับ
ต้องใส่ด้วยเหรอ
ใส่ครับใส่
เฮ้ยวุ่นวายชิบหายเลยบุญบ้านไหนเนี่ย
บ้านเทิงครับ
บ้านเทิงข้างบน
ครับ
ไอเวนไปรอแป๊บหนึ่ง
<coughs>
อะไรอ่ะ ไปเนี่ยเหรอ ไอ้เฮียทำบุญก็เรื่องมาก เนี่ยเหรอ
ครับ
สาธุเกิดชาติหน้าฉันใดขอให้พบรักแท้ยิ่งยิ่งกว่าเดิม สาธุลำลำรวยรวยกิจการหมันหมานปังปัง เดี๋ยวเดี๋ยวกูลืมอีกข้อหนึ่งสาธุเกิดชาติหน้ามาอย่าได้เจอไอ้โหยอย่าให้ได้เจอไอ้สันขวานอีกเลย เฮ้ยกูลืม สาธุขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมันหมานปังๆและกิจการรุ่งเรืองไปเรื่อยๆ มีเล็กมีน้อยได้เมียหลวงอนุญาต เฮ้ย กูลืมไป มึงทอนให้กูด้วย80 บาทกูใส่ไปแล้ว100มีตังค์ทอนเปล่า
ไม่มีครับพี่
กูแกะได้ไหมเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้
100ก็100เฮ้ยดูนู่นเด็กผี
เอา
ไอ้เป็ดเป็ดเป็ด
อยากไม่อยาก